สวัสดีค่ะ ถ่ายคลิปไว้เมื่อวานนี้นะคะ เราจะกลับบ้านกันเดี๋ยว จะพาแวะไปดูเจ้าดำน้อย2ตัวนะคะ เอาอาหารไปส่งทุกวันนะคะ หลังเลิกเรียนก็จะไป วันนี้ได้ถ่ายคลิปเด็กๆด้วยนะคะ ถ่ายเอาไว้ให้ชมนะคะ ว่าพวกเขาอยู่กินกันยังไงนะคะ ส่วนพวกหมาโตไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่ารีบนะคะ บางทีอยู่ถนนก็ต้องรีบให้เขานะคะ ไม่ใช่เราจะไปยืนถ่ายแบบ รถสวนไปสวนมาเขาก็อาจจะหมั่นไส้เราอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้ามีเวลาถ้ามีถนนว่างๆถนนรถไม่เยอะก็ได้ถ่ายอยู่ค่ะ ได้ถ่ายคลิปน้องๆอยู่ แต่น้องได้กินทุกวันนะคะ หมาจรที่นุกเคยถ่ายให้ดูอะค่ะ นี่ก็มาหาเจ้าดำ2ตัวนี้นะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่ามีคุณตาที่เลี้ยงวัวอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะคะ ถนนก็ลึกเข้ามานิดนึงนะคะ เขาตัดป่ายูคาออกนะคะ พอไปถึงบ้านก็เจอ <laughs> อะไร เจอเจ้านายนะคะ เจ้านายนอนเรียงรายแบบว่า <laughs> สบายเกิน พวกเขาก็คงจะเกิดมาใช้กรรมดีนะคะ นุกก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คงจะเกิดมาใช้กรรมดีในชาตินี้มั้งคะ ไม่ได้ลำบากอะไรแล้วนะคะ มีแต่กินเล่นนอนนะคะ จับพลัดจับผลูมาอยู่กับแม่ได้ยังไงทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่เข้าใจ อันนี้ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้า ยังไม่เช้าดีนะคะ ยังไม่สว่างดี ก็หิวค่ะ หิว วันอาย สั่งยาเห็บหมัด แต่ทางโรงพยาบาลสัตว์บอกว่ายาหมดพอดีว่างั้น ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่ารออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ รออีกอาทิตย์หนึ่ง แต่ยังไงก็ต้องสั่งมาให้วันอายแล้วก็แม่ไฝก่อนนะคะ เพราะเขาเกานะคะ เขาเกาเกาเหลือเกินนะคะ แต่ทุกตัวก็น่าจะได้หยอดนะคะ สงสารพวกเขา เพราะว่าพวกเขาอยู่ระบบเปิดนะคะ ที่มองเห็นอยู่นี่อยู่ระบบเปิดนะคะ อยู่แถวหน้าบ้านนะคะ ส่วนพ่อสลิดแล้วก็แม่น้ำใสอ่ะเขากินอยู่ข้างบ้าน เนี่ยค่ะ วันนี้เขามาครบหมดเลยค่ะ มาครบหมดเลย เดี๋ยววันอายก็กินอาหารเม็ดเสร็จยังไม่อิ่มนะคะ ต้องไปกินอาหารเปียกอีกด้วยนะคะ เขาก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะค่ะ วันอายกับแม่ไฝเนี่ย ฟู่กับมู่ก็มากินนี่อุ้ยทรงผมเดี๋ยวทรงผมก็เข้าที่เข้าทางนะ อาฟู่มูมู <laughs> กินอาหารดีค่ะ ปกติค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาด้วยนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างให้เด็กๆนะคะ ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ อาจจะเสียงดังบ้างนะคะ นี่ค่ะ มาแล้ว ยังไม่เช้าดีค่ะ ยังไม่เช้าดี ยัง มืดๆนิดนึง เสียงนักเรียนก็จะดังนิดนึงนะคะ มีเสียงแทรกเข้ามา ตุ้ม นี่แม่ตุ้มนะคะ ตุ้ม ตุ้มมานอนบ้านบ้างนะ ตุ้ม เข้าใจไหม มานอนบ้านบ้าง บ้านเราก็มี ไม่ใช่ไปนอนแต่บ้านร้าง เขาก็ชอบไปตามที่เขาเคยไปนะคะ แต่เขาก็มากินอาหารนะคะ มากินอาหารอาจจะโลกส่วนตัวสูงนะคะ อาฟู นี่เจ้านายทั้งสองนอน โอ้ย เดี๋ยวปิดเทอมได้พาชายเย็นไปทำหมันกันนะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ จะขึ้นรถให้เราไหมนะคะ เมื่อเช้านี้ก่อนจะมาโรงเรียนก็แวะถ่ายพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากนะคะ ขอพรขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยไปทำงานนะคะ ไปโรงเรียน ไปหาหมาจรด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วประมาณนี้นะคะ สายๆนะคะ ตอนนี้ถ่ายตอนสายๆบรรยากาศ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ